สวัสดีครับวันนี้ มารีวิวเตาแก๊ส Rinnai นะครับ ตัวนี้เป็นรุ่นใหม่นะครับ รหัส RT-711 EHL นะครับ ตัวนี้จะมีฝาแฝดนะครับ ฝาแฝดก็คือตัวนี้ นะครับ ตัวนี้จะเป็น RT-711 EBS นะครับเดี๋ยวผมให้ดูรหัสก่อน นะครับ 711 EBS นะครับ ฝาแฝดตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นรุ่น 711 EHL นะครับ ข้อแตกต่างจริงๆทุกอย่างเหมือนกันหมดเลยนะครับ เรื่องความสูงความกว้างความใหญ่นะครับ ระบบวาล์วระบบหัวเตานะครับ ให้สังเกตว่าระบบหัวเตานะครับ เหมือนกันทุกอย่างนะครับ เหมือนกันทุกอย่างนะครับ แต่ตัวนี้ให้สังเกตดีๆนะครับ ตัวนี้จะเป็นสแตนเลสแบบเงานะครับ หรือที่เราเรียกกันว่าสแตนเลสเกรด304นะครับ ทีนี้ลองดูตัวนี้นะครับ ให้ดูเนื้อสแตนเลสตัวนี้มันจะออกเป็นสแตนเลสขุ่นๆนะครับ สีจะด้านๆหน่อยนะครับ ซึ่งถ้าเปรียบเทียบอย่างนี้นะครับ จะเห็นว่าอัน ข้างขวาเรานี้จะเงานะครับ ตัว EBS เนี่ยจะเงานะครับ อันนี้จะเป็นEHL นะครับ สีจะขุ่นๆ ถ้าขุ่นๆเนี่ยคือจริงๆเขาจะเรียกว่า ทั่วไปนะครับ ก็จะเรียกว่าเป็นสแตนเลสเกรด4 403 นะครับ หรือสแตนเลส 100% นั่นเองนะครับ ตัวนี้นะครับการทำงานเหมือนกันนะครับ เราจะเรียกระบบนี้นะครับเทคโนโลยีญี่ปุ่นเนี่ยจะเรียกว่า Inner Flame นะครับ ประหยัดแก๊ส 12% นะครับ ให้ความร้อนสูงกว่าเตาแก๊สทั่วๆไปนะครับ สูงกว่ายังไงนะครับ ให้ดูนะครับคำว่า Inner Flame เนี่ยคือสังเกตว่าหัวเตาเนี่ยข้างในเนี่ยมันจะอยู่ข้างในนะครับ จะลึกลงไปนะครับ แล้วสังเกตว่าหัวเตาเนี่ยเขาจะเอียงๆนะครับ เอียงๆเพื่ออะไร เอียงๆเพื่อให้เปลวไฟเนี่ยออกมาเป็นลักษณะสามเหลี่ยมนะครับ พอเวลาเราตั้งหม้อปุ๊บเนี่ยปลายเปลวเนี่ยจะทำงานคือ กลับมาตั้งตรงเป็นปกตินะครับทำให้ความร้อนเนี่ยอยู่ในระดับที่สมบูรณ์นะครับ ใช้ความร้อนได้เต็มที่นะครับ หัว ทองเหลืองหรือว่าหัวสมัยเก่าๆนะครับ ที่เป็นเหล็กหล่อนะครับ พวกนั้นเนี่ยก็ยังจะมีปัญหาเรื่องหม้อดำนะครับ เพราะว่าใช้ไปนานๆก็เกิดการล้นนะครับ อุดตันทำให้เป็นเศษเหล็กนะครับ เศษอาหารก็ไปอุดตันนะครับ สังเกตว่าหัวอย่างนี้จะเอียงๆนะครับ คือเขาจะป้องกันเขาจะมีมุมยกขึ้นมาอย่างนี้นะครับ คือป้องกันการทำให้เศษอาหารเนี่ยตกลงไปนะครับ แล้วสังเกตว่าจะมีฝาตัวนี้นะครับ ฝานี่มีหน้าที่คือเอาไว้รองเศษอาหารนะครับ ข้างในก็จะโล่งเลยนะครับ เห็นเป็นพื้นข้างล่างเลยนะครับ เราสามารถยกออกมาทิ้งได้นะครับ นะครับ แล้วก็ อีกประเด็นหนึ่งหลักๆเลยคือนอกจากไฟแรงนะครับ ประหยัดแก๊ส 12% นะครับเทคโนโลยีใหม่จากญี่ปุ่น แล้วก็หัวตัวนี้สังเกตว่าจะเป็นหัวสแตนเลสนะครับทั้งหมดเลยนะครับให้ดู นี่นะครับโครงหัวเนี่ยเป็นสแตนเลสทั้งหมดเลยนะครับ ระบบท่อข้างในเนี่ย จะเป็นท่อทองเหลืองหมดเลยนะครับ ตัวนี้เรียกได้ว่าคุ้มที่สุดแล้วนะครับเป็นรุ่นใหม่นะครับ ออกมาใกล้ใกล้เคียงกันนะครับแต่รุ่นขวามือนี่711 EBS เนี่ยจะออกมาก่อนนะครับ ส่วน EHL เนี่ย เพิ่งจะออกมานะครับทำงานเหมือนกันทุกอย่างนะครับแตกต่างกันเรื่องวัสดุนะครับแล้วก็เรื่องลาย นะครับลายด้านหน้านะครับให้ดูลายด้านหน้านะครับ นะครับ อันนี้จะเป็น ความหนาด้านข้างนะครับ โอเคเดี๋ยวดูระบบไฟดีกว่าครับ ลองจุดเลยครับ จุดเลย ดูระบบไฟนะครับ สังเกตนะครับเห็นไหมครับไฟจะเอียงๆนะครับไฟจะไม่ตั้งตรงเหมือนหัวทั่วๆไปนะครับ นี่คือเอกลักษณ์ของ Rinnai นะครับเอกลักษณ์ของเทคโนโลยีจากญี่ปุ่นนะครับ ไฟจะเป็นเกลียวนะครับ เป็นเกลียวคือทำให้เวลาเราวางหม้อเนี่ยเปลวไฟจะกลับมาตั้งตรงนะครับ ปกติถ้าเกิดว่าเป็นหัวเตาทั่วๆไปนะครับ หัวเตาทั่วๆไปเนี่ยถ้าเป็นหัวเหล็กหล่อหัวทองเหลืองเนี่ยเปลวเนี่ยก็จะเป็นเปลวที่ ตั้งตรงอยู่แล้วนะครับพอโดนหม้อไปปุ๊บเนี่ยมันก็จะกระจายออกนะครับทำให้ เปลืองแก๊ส ส่วนหนึ่งนะครับ บางบ้านก็อาจจะมีลมแรงนะครับพัดแล้วก็เปลวก็แกว่งนะครับ เปลืองแก๊สนะครับ ส่วนตัวนี้จะประหยัดแก๊สได้ 12% จริงๆนะครับเดี๋ยวลอง จุดให้หมดเลยครับ Rinnai นี่ก็รับประกัน ระบบจุด 5 ปีนะครับตามโฆษณาเลย นะครับ ดูนะครับสังเกตว่า2ตัวเนี่ยเปลวจะเหมือนกันนะครับ นะครับ แรงนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูแบบ2นี่นะครับ สังเกตว่าการทำงานของหัวเตาเหมือนกันนะครับเหมือนกันทุกอย่างครับแตกต่างกันคือเรื่องวัสดุด้านบนอย่างเดียวนะครับ โอเคครับ ถ่ายทำโดย ปริญญาพานิชนนทบุรีนะครับ ขอบคุณครับ